สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก่อนจะเริ่มเรียนกัน คุณครูมีแบบทดสอบการพิมพ์สัมผัสให้นักเรียนลองไปฝึกกันนะคะ เราไปดูขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสกันค่ะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนเข้า Google Chrome ก่อนค่ะ แต่เอ๊ะนักเรียนยังจำ Google Chrome ได้ไหมคะ ว่าเป็นสัญลักษณ์แบบไหน ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวคุณครูขึ้นรูปให้ดูนะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาตรงช่องค้นหา Google ตรงนี้นะคะ พิมพ์ไปว่าพิมพ์สัมผัสออนไลน์ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนกดปุ่ม Enter นะคะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มานะคะ ให้นักเรียนคลิกไปที่ลิงก์แรกค่ะ หรือให้นักเรียนสังเกตนะคะ ชื่อเว็บไซต์ typingstudy.com ค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกไปที่ลิงก์แรกนะคะ จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมาค่ะ ให้นักเรียนลองสังเกตแถบซ้ายมือดูนะคะ นักเรียนจะเห็นบทเรียนตั้งแต่บทเรียนที่ 1 ถึงบทเรียนที่ 15 นะคะ ในคาบเรียนนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกพิมพ์บทเรียนที่ 3 ค่ะ นักเรียนคลิกบทเรียนที่ 3 เลยนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกบทเรียนที่ 3 จะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้นักเรียนดูแถบซ้ายมือ จะมีบทเรียนย่อยมาอีกนะคะ ครั้งนี้คุณครูจะให้นักเรียนพิมพ์แป้นใหม่ สระแอ ออ่าง ทอทหาร และมอม้าค่ะ วิธีการพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิกตรงกล่องข้อความตรงนี้นะคะ คลิกแบบนี้ให้มีเคอร์เซอร์กระพริบเหมือนของคุณครูเลยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ตามตัวอักษรด้านบนได้เลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้ว่าปุ่มตัวอักษรนี้อยู่ตรงไหน ให้นักเรียนสังเกตแป้นพิมพ์บนหน้าจอดูนะคะ เขาจะบอกตำแหน่งปุ่มให้นักเรียนดูค่ะ ให้นักเรียนพิมพ์จนกว่าจะปรากฏหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นหน้าจอสรุปคะแนนที่นักเรียนพิมพ์ได้นะคะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตค่ะ วิธีเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสออนไลน์ในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะคะ อย่างแรกให้นักเรียนคลิกไปที่แอป Chrome หรือ Safari ค่ะ ในตัวอย่างคุณครูจะคลิกไปที่แอป Chrome นะคะ จากนั้นให้นักเรียน พิมพ์ค้นหาพิมพ์สัมผัสออนไลน์ค่ะ จากนั้นกดค้นหานะคะ แล้วคลิกไปที่ลิงก์แรกค่ะ วิธีเข้าก็เข้าเหมือนกับเข้าในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ จากนั้นคลิกที่กล่องข้อความค่ะ เพื่อพิมพ์นะคะ นักเรียนเริ่มพิมพ์ได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ แล้วไปฝึกพิมพ์กันค่ะ เกร็ดความรู้นะคะ นักเรียนเคยประสบปัญหานี้ไหมคะ ปัญหาที่เวลานักเรียนจะพิมพ์ตัวเลขที่แป้นพิมพ์ แล้วตัวเลขไม่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ เป็นเพราะอะไรกันนะ เราไปหาวิธีแก้กันค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่แป้นพิมพ์ก่อนค่ะ จากนั้นให้นักเรียนดูไฟบนแป้นตัวเลขนะคะ ว่าไฟดวงที่ 1 ติดไหม ไฟดวงที่ 1 เกี่ยวกับปุ่มนำล็อกนะคะ ถ้าไฟไม่ติดให้นักเรียนกดปุ่มนำล็อก 1 ครั้งนะคะ ไฟจะติด จากนั้นก็จะกดแป้นตัวเลขได้แล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ รายวิชาเทคโนโลยีค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนอธิบายความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศได้ 2. นักเรียนบอกคุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศที่ดีได้ 3. นักเรียนบอกประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศได้ค่ะ เรามาดูความหมายของเทคโนโลยีและสารสนเทศกันนะคะ เทคโนโลยี คือการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ สารสนเทศ คือ ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผล หรือจัดระบบแล้วเพื่อให้มีความหมายและสามารถนำไปใช้หรืออ้างอิงได้นะคะ ดังนั้นเทคโนโลยีและสารสนเทศ คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดทำสารสนเทศ ในรูปแบบต่างๆ เช่น ข้อความ ตัวอักษร ตัวเลข ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เป็นต้นค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศประกอบด้วย ระบบสื่อสารโทรคมนาคม ระบบคอมพิวเตอร์ และระบบฐานข้อมูล เช่น ระบบโทรศัพท์ โทรสาร วิทยุ โทรทัศน์ เป็นต้น คุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศที่ดีนะคะ 1. มีความสมบูรณ์ถูกต้องเชื่อถือได้ค่ะ 2. มีความเป็นปัจจุบันและทันต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น 3. มีความเกี่ยวข้องในเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจ 4. มีความสะดวกในการค้นหา 5. มีความชัดเจน ไม่ซ้ำซ้อนนะคะ ประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ 1. ใช้ในการวางแผนการบริหารงาน 2. ใช้ประกอบการตัดสินใจ 3. ใช้ในการควบคุมสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 4. เพื่อให้การบริหารงานมีระบบลดความซ้ำซ้อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และข้อควรระวังจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์มากขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันนั้นเครื่องคอมพิวเตอร์ก็มีราคาที่ถูกลง ดังนั้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับงานต่างๆ จึงเป็นไปอย่างกว้างขวางค่ะ ซึ่งการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนั้น มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและข้อควรระวังจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ด้านคุณภาพชีวิต เทคโนโลยีสารสนเทศทำให้ได้รับความสะดวกสบายขึ้น มนุษย์ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โปรแกรมและแอปพลิเคชันต่างๆ ช่วยให้เกิดความรวดเร็วและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มนุษย์ใช้ระบบโทรคมนาคมในการสื่อสารที่รวดเร็ว เช่น การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ติดต่อสื่อสารในขณะเดินทางไปยังที่ต่างๆ มนุษย์ใช้หุ่นยนต์ช่วยในอุตสาหกรรมการผลิตที่ต้องเสี่ยงกับอันตราย หรือในงานที่ต้องการความแม่นยำและความรวดเร็วในการผลิต เช่น หุ่นยนต์สำหรับการสำรวจ หุ่นยนต์ที่ใช้งานในอวกาศ เป็นต้น มนุษย์นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในด้านการแพทย์ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น เช่น เครื่องมือตรวจคลื่นหัวใจที่ทันสมัย มีเครื่องเอ็กซเรย์ภาคตัดขวางที่สามารถตรวจดูอวัยวะต่างๆ ของร่างกายได้อย่างละเอียด เครื่องมือช่วยในการผ่าตัดที่ทำให้คนไข้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงการผลิตยาและวัคซีนสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้าช่วย ด้านสังคม เทคโนโลยีสารสนเทศทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสังคมอุตสาหกรรมมาเป็นสังคมสารสนเทศนะคะ คือเป็นสังคมที่ใช้สารสนเทศในการตัดสินใจและการกระจายข้อมูลข่าวสารไปได้ทั่วทุกหนแห่ง แม้แต่ที่ทุรกันดาร ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสมอภาคเท่าเทียมกันในสังคม เทคโนโลยีสารสนเทศทำให้เกิดชุมชนเสมือน ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ความรู้ซึ่งกันและกันได้ และความรู้เหล่านี้จะถูกบันทึกไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ และสามารถเรียกใช้ได้ตามต้องการค่ะ ด้านการเรียนการสอน เทคโนโลยีสารสนเทศทำให้เกิดประสิทธิภาพการเรียนรู้นะคะ การสร้างบทเรียนจำลองสถานการณ์ต่างๆ ทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาของบทเรียนได้อย่างชัดเจน เช่น การจำลองสภาวะสิ่งแวดล้อม การจำลองระบบมลภาวะ การจำลองการไหลของของเหลว หรือแม้แต่การนำเอาคอมพิวเตอร์มาจำลอง ให้ผู้เรียนได้อยู่ในสภาพที่เสมือนจริง เช่น จำลองการเดินเรือ จำลองการขับเครื่องบิน จำลองการขับรถ เป็นต้น ซึ่งลดความผิดพลาดจากความเสียหายและความเสี่ยงจากการได้รับอันตรายของผู้เรียนลงได้ค่ะ ข้อควรระวังจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ ด้านคุณภาพชีวิต เทคโนโลยีสารสนเทศก่อให้เกิดผลกระทบด้านคุณภาพชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตค่ะ โรคที่เกิดจากการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน เช่น อาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณข้อมือ เนื่องจากจับเมาส์ หรือใช้แป้นพิมพ์เป็นเวลานาน อาการปวดคอ ไหล่ และหลัง การเกิดปัญหาด้านสายตา เนื่องจากเพ่งมองที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานติดต่อกัน เป็นต้น ด้านสังคม การขาดทักษะทางสังคม เนื่องจากอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดการสื่อสารกันได้โดยไม่ต้องพบเจอกัน ซึ่งปัจจุบันคนในสังคมจะนิยมใช้บริการเครือข่ายสังคม หรือที่เรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้น เช่น อินสตาแกรม เฟซบุ๊ก เป็นต้น ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในสังคมน้อยลง ทักษะต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารระหว่างกัน ได้แก่ ทักษะการพูด ทักษะการฟัง รวมทั้งความสามารถในการเข้าใจถึงสถานการณ์ที่หลากหลาย กฎกติกาต่างๆ ในสังคม และการคิดคำนึงถึงคนรอบข้างอย่างเข้าอกเข้าใจ ซึ่งทักษะทางสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับทุกเพศทุกวัย ดังนั้น การขาดทักษะทางสังคมจะทำให้คนขาดการทำความเข้าใจผู้อื่น จนกระทั่งอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งกันในสังคมขึ้นได้นะคะ ด้านสังคม การเกิดอาชญากรรมคอมพิวเตอร์มากขึ้นและรุนแรงขึ้น เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือหนึ่งในการก่ออาชญากรรมได้ง่าย ผู้ไม่หวังดีอาจใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในทางที่ผิด เช่น การขโมยข้อมูลของบริษัทและนำไปเปิดเผยกับบริษัทคู่แข่ง การเจาะระบบของธนาคารและเปลี่ยนแปลงข้อมูลเงินในบัญชีธนาคารให้สูงขึ้น การล่อลวงผู้ที่เล่นอินเทอร์เน็ตและก่อคดีล่วงละเมิดทางเพศ การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในแง่มุมต่างๆ ทั้งภาพอนาจาร การพนัน การจำหน่ายของผิดกฎหมาย หรือเผยแพร่ข้อมูลที่มีเนื้อหาแอบแฝงแนวคิดก้าวร้าว รุนแรง การส่งไวรัสเข้าไปทำลายข้อมูลของผู้อื่น เป็นต้น ด้านการเรียนการสอน ผลกระทบในการเรียนการสอนจะเกิดขึ้น หากผู้สอนใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด และปล่อยให้ผู้เรียนศึกษาและเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนที่มีประสบการณ์น้อยอาจตีความได้ไม่ถูกต้อง รวมถึงการใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ผิด ผู้สอนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับการเรียนการสอน รวมทั้งให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอนด้านคุณธรรม จริยธรรม ควบคู่ไปกับการใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต สรุปการเรียนในวันนี้นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ IT คือการประยุกต์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในระบบสารสนเทศ ตั้งแต่กระบวนการจัดเก็บ ประมวลผล และการเผยแพร่สารสนเทศ เพื่อช่วยให้ได้สารสนเทศที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ โดยเทคโนโลยีสารสนเทศ วันนี้เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้ และฝึกพิมพ์สัมผัสกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ